สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่บ้านโพเนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวด ปู่บ้านโพเนาะค่ะ งวดวันที่1 มิถุนายนพ.ศ. 2566 ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่า
อายุมั่นขวัญยืน
ปู่บ้านโพจะได้แนวทางให้ ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ผมปูท่าเองได้บ่ปู
เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ส
โอ้
สองคน
สองคนบ่ปู
ขีดอยู่
ครับ เฮ็ดสองคนมาผมท่าสองคน
ปู่กำลังทาสีเนาะค่ะ
นะครับผมปูว่าเฮ็ดสองคนคนละครับผมครับคุณกินเขาอยู่คุณพี่น้อง <laughs> อากาศนมัสการครับปู
ทาสี ทาสีโบสถ์เนาะค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เจริญพรเจริญพรมีความสุข
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญเจริญ
ค่ะสาธุ
เอาอันนี้มานั่ง
เจริญ
ค่ะ
นั่งเก้าอี้เด้
เอานี่
นั่งรถ
บ่เป็นหยังค่ะ
นั่นมีแต่ขี้นก
โอ้ อุโบสถสาธุเด้อ ครับพระประธานองค์ไง
อยู่ดีมีแห้ง
ครับปู
ละดีแล้วแหละ มาครับมีแต่เสียดโอ้ยสิ่ง
เนาะปูเนาะ
มาหันกัน
อืม
05เด้
เออ
ออก03
อืม ครับสงสัยเพิ่นคุ้นกันเพิ่นจำนากันได้ <laughs> เพิ่นว่าหมาคือบ่เฮากันน่ะมาหาปูละสองรอบจ้ะพี่น้อง
สองรอบแล้วเด้
ครับ เอานะครับเนาะถ้ามาดีเพิ่นก็บ่เฮาดอกครับพี่น้อง
เพิ่นลึงแล้ว
<laughs> เพิ่นลึงแล้ว
เอา
<laughs>
มันมี
จังได๋ปู
ลง เพิ่นเขียนให้อยู่เด้ จะได้ลงโพสไอ้ลงเฟซเบิ่ง
ผู้ใดให้มาปู
เด้ขอเพิ่น
ขอพระประธานของไงนี่บ่ปู
โอ้
ว่าก็มีเงินเบิดเงินทุนล่ะ
หมดทุนแล้ว
ค่ะ
<laughs> หมดทุนบูรณะแล้ว
ออกตัวนี้เด้อสินี่
ออกนี่แม่ปูเนาะ
แต่ว่าบางหามันได้05เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเขาเจ้าใหญ่ อัน ที่ อยู่ในนี่ของออกเบิดเลยเพิ่นสิฮู้ว่าทาสีให้บุนี่
ครับ อื
<laughs> ง่ายนี้
ม
อืม
มึงจะได้หันเนี่ย0 03 02เนาะ
ครับ
05ฟาด05เลย
อยู่ในใส่ปู03 02 05
อยู่ในนั่นเด้พระ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวปูขออนุญาตเดี๋ยวปูสาธุพี่น้อง
เจ้ามันก็เลย
เอายกมือท่วมหัวน้ำกันเอาปูขออนุญาตครับผมนะครับ
อยู่ในโบสถ์นี่เนาะ
ขอเอารถ
อยู่ในโบสถ์พี่น้อง
ค่ะปู่
ในบวชเฮานี่ละท้ายไว้รถ
นะครับเนาะ ครับเอาปูว่า
อืม
ฮะ
ไทยได้แล้วพี่น้องเนาะครับเนาะเอา
ขอเพิ่นเอา
ไทย
เขียน มันนั่น61 516
ครับ
กับ
อืม
21
อืมงวดนี้บอกปู
นั่นนี่เขียนลง
เห็นเห็นอยู่ใส่ปู
แค่นี้แหละ เพิ่นมาบอกเด้
มาบอกนี่บอกครับผม
ฝัน
อืม
ฟันมาจังไดเจ้าค่ะปู่
มัน คือจังเพิ่นมาบอกงวดก่อนล่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นว่าเชื่อโลดว่าซั่น
เสือรถ
615
โอ้
15
เอาให้ปูเขียนให้เดี๋ยวปู
สองเด็กน้อยสองคนกับอัน
อันใดเด็กน้อย
ก็มาหาดอก
เด็กน้อยสองคน
ก็เลยว่า 21ก็เลยโทรไปบอกลูกซื้อไว้เด้อ21กับ15
อืม อันนี้ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าปู
15 16เนาะ
โอ้ครับผม
16
อืม
มักสองตัว นี่ เขามักลาง
ครับผม
21เนาะ
ครับ
มันสิอาจตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นตัวใดได้นี่ แต่ว่าข่อยมักหนึ่งมาเนาะ
ครับ วิ่งหนึ่งบ่ปูเขียนให้นำเนี่ย
วิ่งหนึ่ง
เขียนวิ่งหนึ่ง
แลนหนึ่งติ
วิ่งครับผมปู <laughs> วิ่งหนึ่ง
เอา
ปูเอาวันทีนำเนี่ยปู อ่า
หนึ่งบ่
หนึ่ง 1/6ก็ได้ปู ทับ66อ๋อปูทับใส่อีกก่อนครับ
โอ้นี่บ่
ว่าครับใส่ตรงนี้
เข้าใจละให้บ่เป็นได้เอาเฮ็ดโลด
เอาครับท่านผู้ชม
บ่เซียนไปได้เด้
ค่ะปู่
<laughs> เอาปูเขียนให้แล้วพี่น้องนะครับเนาะ
โอ้ฝันว่าเพิ่นมาบอกติค่ะปู่
ครับท่านผู้ชม
เด็กน้อยมาหานำ
อืม
ครับผม สองตัวจะตัดตัวใดละปูเนี่ย
เด้นี่เด้
51นี่บ่ปู
61
ห้า5116นี่บ่ปู เอาพี่น้องเดี๋ยวเขียนบัญชีใส่ไหม
แต่ว่าศูนย์มันสิมาบ่
ครับท่านผู้ชม
ศูนย์กับศูนย์มีก็
ศูนย์ใดปู
ศูนย์ใส่016ก็ซั่นน่ะ 015
016 015
คันศูนย์มาบ่คันบ่เขาบ่มัก
อืม ถ้าศูนย์มาที่ปูอืม
เขาบ่มักเนาะ
ครับผม
เขาคิดซื่อๆดอก
อืม
บ่ได้ศูนย์หยังมีแต่ดีใจเนาะ
ครับผม
โอ้ ดีใจ
อืม
ดีใจว่าเพิ่นมาเขียนให้บ่ค่ะปู่
ดีใจเพิ่นมาเขียนให้เทิงเด็กน้อยมาเล่นนำจังซี่นะ
ครับ
อืม
มันคลับคล้ายคลับคลาอยู่เด้ แต่ว่ามัน
ครับ
ข้อยย้านมันบ่ตรงนะก็เลยเอาส่ำนี้ล่ะ
อืม ครับปู
บ่แปลหลาย หาบ่ถูกมามันสิยาก
ค่ะ
อ่า
บางหันก็ได้05เนาะ
05
ออก03
อืม มี02 03ผมบอกปูเลยจังได
นี่อยู่ในป้าย
อยู่ใน
ป้ายที่
อืม
ในโบสถ์นี่ล่ะค่ะติปู่
ในโบสถ์เรื่องคนงานฝันนำ
อืม ครับ
ก็เลยไปหาพากันหาซอกเบิ่งตัวเลข
อืมครับปู อืม
ก็เท่านี้ล่ะมันก็โอ้ย
ครับ516ติปู วิ่งหนึ่งได้อพี่น้องเด้อครับปูวันโพล่าง21ปูว่าเด็กน้อย ฟันเห็นเด็กน้อยบ่ปู
ผู้หญิงผู้ชายเด้
ผู้หญิงผู้ชาย อืม
กำลังแล่นเป็นนี่ละ
ครับ สองคนเดียวครับ
สองคน
21
ก็เลยเอาสองหนึ่งซั่น
ครับ516ติปู มีศูนย์ศูนย์อะไรกับปู
0
015
016 05
016 015
ใจข่อยอยากได้แต่สองนี่ล่ะหาบ่มาเนาะ
อืม ครับ
ก็สองตัวพอ
เอาสองต
แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
ัวไหนปู เอาแค่นี้บ่ปู
เพิ่นมีส่ำนี้เด้
สองตัวกะ51 56 16บ่ปูอืม ครับท่านผู้ชมปูว่าบ่ต้องเอาหลาย ถ้าศูนย์มาจะเป็น015 016นะครับเนาะ
ถ้าศูนย์มาว่าเขาผู้มัก
ครับ ครับ
61
ถ้าบ่มีศูนย์กันนี้เลย ตรงๆท่านผู้ชม
516
516นะครับเนาะ ถ้าศูนย์มากเป็น015 016ปูว่าพี่น้อง นะครับเนาะ กับวิ่ง1ตัวเดียว ล่าง21ครับอันนี้บ่าวเทาตัดให้ได้พี่น้องเด้อ16 51 56นี่พี่น้อง ครับปูให้มาแค่516ติปู
5 6 1 5 5 1 6 เออ
บ่ต้องหลายตัว
หลายตัว
<laughs> 615 516ปูว่า เอาข้างหน้ายังปูคือมีแต่ขี่นกมัน
โอ้ยนกหลายคือยังเป็นร้อยพุ่นเนาะ
โอ้นกพิราบเนาะมันก็มาอาศัยลมโพ
ไปทาอยู่พุ่น ยามแรกมันก็วืนมา
มัน
ค่ะ
เป็นก็มาพักอาศัยอยู่นี่นะปู
ยามมื้อเช้าก็วืนหนีบ่ปู่
วันนี้เฮามาเฮ็ดงานนำ
อืม ครับ
คร้านกวาดก็เลยว่ามันเอากันเฮาบ่ทำความสะอาดมันสิดำไปเรื่อยๆก็เลย
ครับ
ตัดสินใจลงมือเฮ็ดเลย
ฝันมานี่แหละครับมันบ่อยู่เพิ่นอยู่ในอุโบสถอยู่อุโบสถนี่อุโบสถโบสถ์บ่ครับปูนี่เพิ่นเอิ้นว่าหยังครับ
โบสถ์
โบสถ์
เก่าแก่
โบสถ์เก่าแก่
แต่พร้อมบ้านเฮาพุ่นล่ะ
อันนี้พระประธานไงบ่ปูหรือยังนี่ครับ
อืม
ปู่ใหญ่
องค์ปู่ใหญ่
องค์ปู่ใหญ่
องค์ปู่ใหญ่ในโบสถ์นี่เด้อพี่น้องเด้อครับฝัน ว่าเพิ่นมาบอกตัวนี้ละ บ่ปู
แต่ว่า
แต่ว่าไอ้21ล่างนี่คือปูว่าฝันเห็นเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อสองคนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายมา
ครับ
อยู่กุฏพุ่นล่ะว่า
<laughs>
ก็บ่ว่าค่อยฟังดอกว่ามันว่าหันมันก็
อืม
แนวคนมันบ่มักปานใดเนาะ
ครับปู
ก็เราก็ไปเอาแต่ดวงเฮานี่ล่ะ
แต่ดวงเนาะปูเนาะ พระประธานใหญ่มันว่าปู
หาใหญ่
พระประธานใหญ่ปู่ใหญ่ปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่เด้
โอ้เพิ่นชื่อว่าปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่พี่น้องนะครับเนาะปู่ใหญ่อยู่ในโบสถ์ครับผม
ค่ะเพิ่นมาเขียน เพิ่นมาบอกปู่เนาะค่ะ
ปู่ใหญ่
หาถือหรือหาบ่ถือก็อย่าว่ากัน
อ่า
ค่ะ
มันเป็นแค่ความฝันหรือเป็น
ครับ
จั่งใดล่ะ
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
เป็นแนวทาง
ไอ้ท่าซีนี่ท่าสองคนกับไอ้ผู้ซอยผู้หนึ่งติดปู
เท่านี้แหล้วสองคนเท่านี้แหละ
โอ้ก็ใกล้จะแล้วถ้าผมมางวดเดี๋ยวจังว่าโบสถ์คือเป็นสีใสๆสีเหลี่ยมๆขึ้นมา
เออกำลังสิดีขึ้นแล้ว
กำลังสีดีขึ้นนะครับเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นแล้วติ
ปู่ใหญ่ในโบสถ์นั่นเนาะปู่ใหญ่
หามีโชคอาจสิ
ครับผม
เลขสิอาจสิเข้าอีกเดะ ว่าหั้นก็วัน18ออกเท่าใด19
อืม เนาะปูเนาะ
ออกอันซื้อ05มันออก 03โอ้ย
ครับ อืม
งวดนี้มันสิ ไม่สิบ่
ครับ
16
16 15ที่ปู ตัวนี้กันนะปูเนาะชุดนี้ ชุดกันนะ
เฮ็ดโพสต์อยู่อั่น
ค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของปู่บ้านโพเนาะค่ะงวดวันที่1มิถุนายนพศ 2566ค่ะปู่ไหมา
ได้อยู่ 903 4 ตรงๆไป
ตามความฝันที่ปู่ได้เว้าสู่ฟังนะคะ ปู่ว่าฝันว่าปู่ใหญ่มาบอกเนาะค่ะ 516 ค่ะ สองตัวก็จะเป็น 16 51 56 เนาะค่ะ กลับตัวไว้นำเนาะค่ะเนาะ วิ่ง 1 ค่ะ ถ้าเป็น 0 มา ปู่ว่าอาจจะเป็น 016 015 เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ล่าง 21 ปู่ว่าเด็กน้อยสองคนมากับปู่ใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ